เราจะแก่หรือจะเด็กเนี่ยดูได้ที่หลอดเลือด ถ้าหลอดเลือดของเราเนี่ยโดนทำร้ายเยอะจากการทานอาหารที่เกิดการอักเสบเยอะเนี่ยเราจะแก่เร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ทำให้เกิดการอักเสบนะคะหลอดเลือดอักเสบเนี่ยเช่นพวกน้ำตาลไขมันจากสัตว์ พวกน้ำมันอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยพวกนี้ก่อให้เกิดการอักเสบเยอะ ถ้าเราลดปริมาณลงเนี่ยหลอดเลือดของเราจะอ่อนเยาว์มากๆ แล้วหน้าตาของเราก็จะอ่อนเยาว์มากขึ้น แค่เปลี่ยนอาหารทาน plant based whole food ทานน้ำมันน้อยที่สำคัญที่สุดนะคะ ออกกำลังกายจะช่วยให้กระตุ้นให้หัวใจทำงานได้ดีขึ้น ถ้าใครที่แบบว่ายังเปลี่ยนอาหารไม่ได้หมด แล้วต้องการตัวช่วยเบญจาช่วยได้เยอะเลย เพราะว่าเบญจาเนี่ยเขาจะมีนัตโตะเป็น blood thinner ธรรมชาติ มีเอนไซม์พวกนัตโตะไคเนสแล้วก็เป็นเอนไซม์อื่นๆ ที่จะช่วยลดการอักเสบได้มากเลยค่ะนัตโตะเป็นอาหารชนิดหนึ่งเลย ที่เป็นตัว top top ในการช่วยทั้งลดการอักเสบ ช่วยให้การก่อลิ่มเลือดที่มาจากการอักเสบในร่างกายลดลง มันก็จะช่วยให้ระบบเลือดเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้น อันเนี้ยเซลล์ของเราอ่ะจะเด็กไปอีกนาน